นี่ทางไปโอโซนฟาร์มนะครับ พี่น้อง โน่นครับ เซลฟี่ไม่ดีตกท้องร่องได้นะครับ ถ้าตกแถวนี้ไม่ค่อยมีคนรู้หรอก ไม่ต้องแอบตก กว่าชาวบ้านเขาจะ ผ่านมาอีกนานครับ ป่ากล้วย กำลังเกี่ยวข้าวกันนะครับ นั่นขาวๆนั่นก็โอโซนฟาร์ม นี่ครับ ผักมาใส่ไว้ นี่ครับสะพานรัก ให้เมียข้ามไปก่อนถ้ามันรอดเราค่อยข้ามตาม นี่แหละครับ ความเป็นสุภาพบุรุษ สุดชั่ว <laughs> เฮ้ย เหมาแล้วครับซอยนี้ งานนี้ไม่แวะครับ โอโซนฟาร์ม รีบไปกินข้าวนึ่งครับ ทางบ้านเรียกตัวแล้ว นี่นะครับ เป็นแลนด์มาร์คของ ตำบลแม่คำ โอโซนฟาร์ม ปลูก เมลอนญี่ปุ่น ปุ๋ยไทย หรือปุ๋ยใครก็ไม่รู้ ไม่มียาฆ่าหญ้าครับเพราะปลูกในโรงเรือน แต่แถบนี้ ไม่รู้ใช้หรือเปล่า กำลังเป็นกรณีศึกษา นี่ครับ ว่างๆมาโฮมสเตย์ที่เชียงรายแล้วมาปั่นจักรยานแถวนี้ ธรรมชาติมาก ดูวิวดอยตุงหลังดอยตุงก็จะเป็นขุนน้ำนางนอนนะครับ ถ้าอยากซ่าก็ไปช่วยเขาเนี่ย กำลังเอาฟาง ถมแปลงที่เขา ปลูกอะไรกันไม่รู้ นะครับพี่น้อง